สโลแกนร้านอาหารสุดเกรียน ให้เสียงโดยเอไอไร้อารมณ์ ร้านนี้ขายถูก คนท้องผูกรีบมาลอง
ท้องเสีย
ของอร่อยต้องที่นี่ ใส่เต็มที่ผงชูรส
ไม่หง
อร่อยสุดซึ้ง ปอเต็กตึงอยู่สุดซอย
ไม่น่าไว้ใจ
คิดสูตรเมื่อวาน บอกโบราณไว้ก่อน
เก่าแก่
รสชาติถูกใจ อนามัยถูกลืม
สะอาดมาก
เข้มข้นแค่ไหน ถามไตเธอดู
เข้ม
หวานน้อยไม่อร่อย หวานอีกหน่อยตัดขา
เบาหวานถามหา
กินหนึ่งคำ ทันตกรรม3 เดือน
แข็งโป๊ก
กินแล้วต้องสั่งซ้ำ เพราะร้านนี้เขาทำน้อย
ไม่อิ่ม
คลิปดีมีฮา